อันนี้คือ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือกองไฟที่เวลาหลวงปู่ หลวงปู่มา ไป ได้เงินจากการทำบุญมานะใช่ไหม
ครับ
ท่านก็มาโยนในนี้ถูกต้องไหม
ครับ คือเวลาถามท่านว่าหลวงปู่ โยนเงินทำไมท่านบอกว่า โยนโปรยทานให้เจ้าของเขา
อืม
อันไหนที่ท่านโยนก็โยนอันไหนที่ท่านจะเก็บในย่ามเอาไว้ให้ แจกจ่ายให้ลูกหลานก็มี ครับไม่ใช่ว่าท่านจะเผาหมด
อืม อืม แล้วท่านว่าหลวงปู่สุดท้ายล่าสุด เอ่อได้ไปคุยกับ เอ่อหลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง ที่ว่าอย่าไปเผาเงิน และท่านก็มาฉีกจริงไหมเงินล้าน
อ๋ออันนั้นคือผมไม่เห็นก็เล่าไม่ได้นะพี่
เหรออ๋อ
เพราะมันตามอ่าน
นั่นคือเป็นประวัติที่อยู่ในคลิปทางนู้นทางนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นกระต๊อบ
ครับ
ที่หลวงปู่สวงละสังขารใช่ไหม
ครับถ้าเฉพาะจุดนี้ก็จะเล่าได้บางส่วน
อืมก็มาโยนในนี้
ครับ
อันนี้เลยก็ทำเป็นในนั้น
อันนี้ก็จะเป็น เล่งกสิณไฟของหลวงปู่ที่ท่านจบกสิณไฟแล้วก็ไฟนี้จะไม่ให้ดับครับ
อืม
ไว้ตลอดตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขารก็ยังจุดทุกวัน
ว่าหลวงปู่ก็ใช้เอ่อเตโชกระแสสิญ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่าอยู่กับไฟอยู่กับอะไรพวกนี้นะ
ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ธาตุไฟก็คือจุดตรงนี้เลยก็จะจะมีกองไฟที่ไม่ให้ดับ
อื
ถ้าธาตุลมก็จะมีว่าวว่าวหรือ
ม
กสิณลมของท่าน
เหรอ
ครับก็คือว่าว
คืออันนี้หลวงปู่ก็นั่งตรงนี้ไว้ง่ายใช่ไหมตรงที่คุณยืนเนี่ยนะ
ครับ แคร่มันเป็นแคร่ครับแคร่
เป็นแค่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นแค่แล้วก็มีกองไฟอยู่ข้างหน้านี้ นะใช่ไหม
กองไฟอยู่ข้างหน้าเลยท่านก็โยนใส่
อืม
หุงข้าวที่ทำอะไรทุกอย่างก็คือในจุดนี้หมด
อืม ทำกับเอ่อหุงข้าวอะไรนี้ก็คือจุดนี้
เขาเรียกภาษาเขมรเขาเรียกจังกราน
จึงอะไรนะ
จังกราน
จังกรานอืม
ครับจังกรานและอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกตำเปือน
เหรอ
เรียกได้สองอย่างตำเปือนจังกรานก็ที่ก่อกองไฟที่หุงข้าวที่อะไรหลายๆอย่าง
อืม อื
ถ้า
ม
จังกรานเขาเรียก เอาหินมาสามก้อนวางวางแล้วก็ ใส่ ฟืนก่อไฟแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวข้างบน อ่านั่นเขาเรียกจังกราน
อืม อืม
อ่าแต่ถ้าตำเปือนตำเปือนก็คือ วางไม้สี่สี่ท่อนสี่มุมก็
อืม
เป็นกองไฟ
อ๋อเหรอ
ทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะเอากองไฟนี้
อืม
เอาไว้
อันนี้กุฏินี่ท่านมา
มี ครับกุฏินี้ท่านมาปฏิบัติ
เออเนี่ย ปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ครับ
กุฏินี้เลยนะ
ครับ
ดงข้างเดิมเลยนะ
ครับ
ถึง แปดสิบปีไหม
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับก็มา
อ๋อยี่สิบเก้า
ครับ
อันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่สวงนะครับ แต่วันนี้พอดีเรามา เรามาก็มาขอบารมีหลวงปู่
ครับ
ก็ให้ พี่เขาช่วย อันนี้คือกองไฟที่หลวงปู่เคยได้
ครับกองไฟที่ไม่เคยดับ
ที่ไม่เคยดับ
ครับ
นี่คือกองไฟที่ไม่เคยดับนะครับ อันนี้เราไปดูกันเพราะว่า เราให้พี่เขามาช่วย บริกรรมหน่อย บริกรรมเกี่ยวกับ เอ่อ พอดีเรามีคดปวกอยู่ มีคดปวกแล้วก็มาขอบารมีจาก บ้านรุน โดยพี่พี่นี่พี่ก็อยู่มานานแล้วเนี่ยหลายสิบปีเลยใช่ไหมครับ
ยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งครับ
ยี่สิบปีสามสิบปี ตอนนี้เราจะมาขอบารมีจากหลวงปู่นี่เราคือก็คือหมายความว่า
อันนี้ก็คือบอกหลวงปู่เป็นภาษาเขมรแล้วแล้วก็ให้ท่านเป่าปลุกเสกให้เป็นของนี้
เรา อ่า อ่าตอนนี้ท่านกำลังปลุกเสกอยู่นะครับขอขออนุญาตหลวงปู่นะครับ
ครับ ครับก็จะมีสายสิญจน์ที่หลวงปู่
อืมอืม
ใส่ไว้ด้วยนะ
นี่ก็คือ เอ่อ นี่ก็คือ คดปวกขออนุญาตจับได้ไหม
ได้พี่
นี่ก็คือคดปวกนะครับที่เรานำมาให้พี่เขาช่วย จะเป็นรูป เหมือนฤาษีนะ
ครับคล้ายๆปู่ฤาษีนั่ง
มือฤาษีนั่งเนาะ
ครับ
นะมีขานะ
ครับ
มีชันเข่ามี มันเป็นอะไรที่แปลก
ครับ
นะครับนี่ก็เลยให้คุณพี่เขามาช่วยเอาขอบารมีจาก จากหลวงปู่นะครับ บริกรรมคาถา ให้ นะครับ
นี่ก็หลวงปู่ก็ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว
อืม
สาธุหลวงปู่เอ้ยคุณเจ้าทรงจับในระบบของระบบตะเก ระบือลือซาเรียกมวลสารเธอในเธอเนาะเราเจียเราสุขสบายเธอไอ้กบาลดำจัดปรารถนา ต่อตรังก็เคลียวคลาดปลอดภัยระบบนี่ระบบคลังระบบตะเก แต่เราวันปลุกเสกให้คุณเจ้าสมจับสม แต่เราปลุกเสกให้ก็คลังไว้ตะเกเด้อเราคุณเจ้าจับเจ้ารอ บาย
นี่ครับ
สาธุ
อันนี้พี่เขาก็
พุทธิสัตโตมหาคุโนมิสิโอมาลโพอโนปุสิโนสิติลโพนิรันตรังพุทธัมสิทธิธรรมสิทธิสังฆสิทธิ อริยองค์ทรงสัมปันโนติปิโสนโมพุทธายะอิสวะสุติมังคมังสัจจังปิสิตุเมสาธุสาธุสาธุโนเอระบอกคลังระบอกแกระบือลือสาคลังนะคลังนะ เจีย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 ละอสาธุเปล
นี่พี่เขาก็ปลุกเสกให้แล้วนะครับ ก็คือ
สาธุเจียละออก
ต้องขอบคุณมากเลย ที่รูปนี้ก็คือ
ปูฤาษี
เราก็ไม่ค่อยได้เคยเห็นเนาะ
ครับ
เนาะ
เป็นองค์ปูฤาษีนั่ง ถ้าถ้าจะเป็นอีกอย่างเหมือนปูฤาษีให้พรนั่งให้พร
องค์ อือฮึ อ่าพี่เขาบอกเป็นเหมือนปู่ฤาษีให้พร แต่ว่าก้อนเนี้ยผมได้มาจาก ใต้หลังปลวก
ครับ
เป็นจอมปลวกใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็พอดีให้ลูกน้องขุดออกเพื่อเราจะทำบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
แต่ปรากฏลูกน้องไม่เห็น
อืม
ลูกน้องไม่เห็น แต่ผมอะดันไปเจอ
ครับ
ดันไปเจอ
ที่ท่านให้ก็จะเจออย่างนั้นแหละ
แล้วเธอ อ้าแล้วดันไปเจอ แล้วทีนี้มันเป็นสีดำก็คือเป็นแร่
ครับ
เป็นแร่เกาะ อันนี้ก็คือเป็นหิน และน้ำหนักนี่หนักนะ
ก็นะ
นะ
ตามที่จับดูก็นะ
อ่า นี่ก็จะออก อ่า แบบ ออกเขียวนะครับ คือจริงๆแล้วผมอ่ะที่ได้มาเนี่ยก็มันก็น่าจะเป็นสายแร่ของ เขาอึมครึม
ครับ
แต่อันนี้ก็คือ เราค้นพบได้ที่ ใต้จอมปลวก เราก็เลยให้ตั้งชื่อ ให้ว่าก็คือแบบว่า เดี๋ยวจะรอให้พี่เขาลองตั้งชื่อดูว่า ฤาษีองค์นี้จะชื่ออะไรดี นะฮะ
อ๋อแต่ถ้า
เดี๋ยวได้ค่อยว่ากัน
ถ้าถ้าผมตั้งในใจคือ ปูฤาษีให้พร
ปูปูปูอะไรนะ
ปูฤาษีให้พร
ปูฤาษีให้พรครับ
ครับ
ผมก็จะเอาชื่อนี้ละ
ครับ
เพราะว่านี่เป็นคนที่ดูแลวัดหลวงปู่สวง
ครับ
หลวงปู่สวงมาเป็นเวลานาน
เพราะการนั่งการการมือมือมันจะ บางทีมันจะลูบหัวลูกศิษย์ลูกหาก็คือปูฤาษีให้พรอันนี้ก็
อือฮึ อืมปู่ฤาษีให้พร
ก็น่าจะ
อืม ต้องขอบพระคุณมาก
ครับ
คลิปนี้ก็ผมจะขอจากเท่านี้นะครับ ช่วยมาทำบุญที่วัดบ้านรุน
ครับกระท่อมละสังขาร
อ่ากระท่อม ละสังขารของหลวงปู่สวง
ครับ
ที่อำเภอ
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ
โพเชษ จังหวัดสุรินทร์
ครับ
นะครับ ช่วยมาทำบุญหน่อยนะครับ ตอนนี้ปูนด้านหน้าก็ได้เทไปหมดละ ก็ยังมีแบบว่าถ้าใครนับถือหลวงปู่สวงก็มานะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ